สวัสดีค่ะ ครูเงาะนะคะ อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนนะคะ มาร่วมชมงาน TICA Connect ครั้งที่ เจ็ด งานนี้มีอะไร งานนี้เนี่ยจะมีการเชิญนะคะ อาสาสมัครเพื่อนไทยที่เป็นตัวแทนประเทศไทยเนี่ยไปช่วยเหลือพี่ๆน้องๆทั่วโลกนะไปให้ความรู้เอาองค์ความรู้ของบ้านเราเนี่ยไปให้ที่สำคัญคือตอนนี้ตำแหน่งอาสาสมัครเนี่ยยังต้องการนะคะโหคิดถึงสภาพนะ ได้ไปต่างประเทศฟรี มีค่าใช้จ่ายให้มีค่าดูแลค่า ใช้จ่ายต่างๆ นานาให้ และที่สำคัญคุณจะได้ประสบการณ์ได้ค้นพบตัวเองได้รู้จักตัวเอง ในงานนี้นะคะ ก็จะมีครูเงาะมาสัมภาษณ์ในงานด้วย จะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องวิธีการหาตัวเองให้เรารู้จักตัวเองได้ยังไงนะคะ แล้วก็จะมีน้องนนท์มาด้วยมาร้องเพลงเพราะๆให้ฟังนะคะ พลาดไม่ได้เลย ถ้าวันนี้ใครฟังคลิปนี้แล้วรีบลงทะเบียนฟรีค่ะ เข้าชมฟรีนะคะ ลงทะเบียนได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทก้าคอนเน็ก ดอท คอม นะคะ งานจะมีวันที่ สิบแปด กันยายนนี้ค่ะ ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ